เมียหลวงสุดจะทนสะกดรอยตามสามีบอกจะกลับบ้านเจอซุกเมียน้อยก่อนกระชากทองคืนเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจและมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเมื่อมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มีการโพสต์คลิปสุดเดือดหลังจับได้คาหนังคาเขาว่าสามีแอบมีผู้หญิงอื่นแถมยังพากันมานั่งเที่ยวกินอาหารริมทะเลโดยไม่สนใจความรู้สึกผู้เป็นเมียหลวงแม้แต่น้อยโดยในคลิปจะเห็นว่าเมียหลวงได้เดินมาจากทางด้านหลังโดยที่ทั้งตัวสามีและกิ๊กสาวยังไม่รู้ตัวก่อนจะเข้าไปสอบถามสามีว่าเป็นไงอร่อยไหมก่อนจะหยิบเอาสร้อยทองเส้นโตออกจากคอสามีรวมถึงแหวนที่นิ้วด้วยทำเอาทั้งคู่ถึงกับงงเลยทีเดียวทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากหลายคนเห็นใจและรู้สึกสงสารเมียหลวงแต่ก็มีบางส่วนตั้งคำถามว่าเป็นเหตุการณ์จริงหรือเพียงแค่จัดฉากกันแน่ซึ่งอย่างไรก็ตามผู้โพสต์ได้เข้ามาตอบแล้วว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงซึ่งกิ๊กสาวนั้นเจ้าตัวก็รู้จักเป็นอย่างดีอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ